ก็เลยบ่เอาผู้ละเรือเนาะ
พุ่นน่ะน้องมันอ้อมไปพุ่นน่ะตัวนี้เป็นเกาะกลางตัวนี้ที่เขาเหลียวเห็นเป็นป่าอยู่นี่
เป็นเกาะเด่น
แล้วนั่นก็จะเป็นคือกันได้เสียแล้วเนี่ยอ้อมไปพุ่นน่ะ
โอ้ โหคันคันตรงนี้เอาแต่ฟังนี่เท่าไหร่คันเนาะ
นี่เบิ่งถ้าเบิ่งแห
ลงอีกเที่ยวหน้าอีก
ถ้าเบิ่งแหพื้นนี่นะมันสิติดฝาอีหยังจังนี้เบิ่ง
มีเตาใช่ไหมแล้วว่า
นี่แหม
อืม
เต้าซั่นบ่
อืม
เต้าเป็นตาหลายคือว่าเนี่ย
จานเห็นแล้วว่าใช่ไหม
สองไง
คือไผ่ใหญ่คักแท้
โอ้เคยรุ่นอีก
ป่าฝาใหญ่แล้ว
แล้วว่ามันอันอันที่มาสมมติมันเตา
เดี๋ยวของคุณห่างเลย
อืม
ไงวะเนาะที่เขาเห็นน่ะนะไปสวด
ไผ่คักไผ่แน่เว้ย
สวดสวดสวดมาน่ะ
อีเรื่องเนี้ยหาหกปากแล้ว
บ่เป็นหาหกปากบ่ฟังเรา
ต้นเหลียวมันค่อยสิเนี่ยอีเรื่อง
นี่ผมบอกมันจะได้มา
บ่อันแต่อยู่พุ่นน่ะบ่มาไกลดุง
ไอ้แห่ไปแห่ล้อมอยู่ตัวตัวนี้
เออไม่รู้เด้แต่ว่า
ตอนนั้นสั่งบุญยืนย่างดีบอกคุณยาย
โอ้ก็เบิ่งตั้งแต่ป่าอันเวลาพี่
หยังคุณยาย
ร้านบอลบ่มาไกลซะหรอก
ฮะ
อืม
ต้องมีแล้วนะ
มันฝนตกมาแหล้วถ้าฝนบ่ตกบ่เป็นจั่งซี้
ว่าคนมาตัวมันเห็นก็นี่เก็บบัตรอีกได้อีกเลยรอบสอง
เท่าไหร่บ่ได้กว้างอีกแล้ว เครื่องใหญ่พุ่น
โอ้น้ำมันน้ำมันบกมัน
ไป เครื่องไงมันก็มาบ่ได้มันก็ลงบ่ได้มันก็ใส่ทุนหลาย
มอเตอร์เนาะ เป็นคุณก็บกมันก็ขาดทุนมัน
อืม
คันน้ำบกคันคันนี่มันบกลงไปอีกเอารอบสอง
เอาเครื่องชนประทานมาลงนะเขาลงให้แต่ว่าเขาก็มีน้ำมันให้คือกัน งบน้ำมันเขาเขาให้อยู่แต่ว่า
แม่เต้าเราบอก
เตาใช่ไหมฟังเอารถนั่นน่ะ
โอ้บ่ไหว
โอ้เพิ่นบ่ไหวดอกหลาย
เจเป๋อเจเป๋อไปเจแล้วไล่มันออกมาบัดเนี้ย
เอาก็บ่ดึงก็บ่ขึ้น
ฟังบัตรเขาเจ้าเด้อบัดนี้
ต่ำคด ต่ำคดตุพุ่นแล้ว
ค่าบัตรน่ะ
อ่ะบัตรบัตรละ5,000บัตรละ
เออ เขาเจ้าก็เฮ็ดเอาคักๆอีกเยอะล่ะบ่แม่นบัตรถูกๆเด้อ
สอง สองคนตัวหมื่นเนี่ยว่าติ
อือ
ก็ได้อยู่ตัวเนาะ
ปลาหลายอะ
แต่เขาเจ้าซื้อน้องเท่าไหร่บาทนี่ซุมหมาไปซื้อน้องน่ะเขาเจ้าไปเป็นทีมแถว แถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์แถวนั้น
ซื้อแล้วเอาหาปลาไปปล่อยลงบ่หรือจังได
บ่แล้วปลาเขาเจ้าเลี้ยง
บ่
เรื่อง
นี่
ลงบัตร
ลงเลี้ยงลงบัตร
เรื่องคนหาคนไปเมา
หาคนเหมาเหมาบ่อ